นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสแด่พระโยคาวจร ขอเจริญพรมายังญาติโยมโยคีผู้ปฏิบัติธรรม ทุกทุกท่านเอามือลงนั่งตามสบายนะ การปฏิบัติธรรม ของพระโยคาวจรโยคีเรา ก็ได้ผ่านมา สิบห้าวันนะ สิบห้า สิบหกวันของเรา เหลืออีก ครึ่งเดือน ในคอร์สนี้ในโครงการนี้ ที่ทางสำนัก ได้จัดขึ้นมา เราก็ได้มาเข้าร่วม กับโครงการนี้ ผ่านเวลามาสิบกว่าวัน แต่ทีนี้ เท่าที่อาจารย์ สอบอารมณ์มา ในแต่ละวันแต่ละวันนะ ส่วนมาก พระเราโยมเรา ก็ไปได้ดี พอสมควรนะ บางทีก็ไปได้ดีโดยบุญบารมีของตนเอง ถึงแม้การกระทำ ยังไม่เข้าสายตาก็ตามแต่ แต่ว่า ด้วยที่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่า บุญบารมีของ พระเราของโยมเรา อาจจะเคยได้สั่งสมมา ในอดีตชาติมาจนถึงปัจจุบันชาติ เขาก็สามารถที่จะ ปรากฏ อะไรต่างๆหลายๆอย่าง ให้เราได้รับรู้ ได้รับชม ที่เราได้มีปัญญาหรือว่ามีสติปัญญา รู้ในอาการต่างๆหรือว่ารู้ในรูปนาม ต่างๆที่เราได้รับ ได้เสวยมา แต่ละวันแต่ละวัน อันนั้นก็อาจจะเป็นเพราะบุญบารมีของตนเองก็ได้ ทั้งๆที่อาจจะเคยปฏิบัติมา เล็กๆน้อยๆไม่เคยปฏิบัติมามากเท่าไหร่ ก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไว้ ถ้าบุญมีวาสนาดี บารมีดีก็เป็นไปได้ แต่ถ้าทำแทบเป็นแทบตาย บุญยังไม่ถึงบารมียังไม่ถึง ก็ไม่อาจที่จะรู้ได้มาที่จะเห็นได้ รับรู้ได้ตรงนั้น เพราะนั้นต้องอาศัย การสั่งสม นะที่เรากำลังทำทุกวันทุกวันเนี่ย แต่บางคน ทำดีหมายถึงการกระทำภายนอกที่ครูบาอาจารย์เห็น หรือแม้แต่ผู้ช่วยเห็นก็ตามแต่อาจารย์เห็นก็ตามแต่ แต่สอบแล้วถามแล้ว สภาวะที่จะเด่นชัด ที่จะเห็นอาการของรูปนามที่แท้จริง ยังไม่ค่อยชัด อาจารย์ก็ให้กำลังใจไปแต่ละวันแต่ละวัน นี่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะอะไร เพราะบุญเขายังไม่ถึงหรือบารมีเขายังไม่ถึง นั่นเอง หรืออาจจะเป็นการกระทำของตนเองที่ทำแต่เพียงเพียงว่าเปลือกนอกนะ แต่ภายในใจก็ยังอาจจะมีการต่อต้านอยู่ หรืออาจจะมีการขวางจิตขวางใจอยู่ว่า ยังมีอาการความสงสัย ว่าที่ตนกำลังทำขณะนี้ ถูกต้องหรือเปล่า ครูบาอาจารย์ได้นำมาสอนเราเนี่ย มีความรู้มากพอหรือเปล่าที่มาสอนเราในลักษณะนี้ ตลอดถึงครูบาอาจารย์จะรู้เท่าเราเหมือนเราหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นอุปสรรค ขัดขวาง ในการประพฤติปฏิบัติเรา ถึงแม้ภายนอกจะทำได้ดี ตั้งใจทำดีแต่ภายในใจเนี่ยบางที ทำภายนอกนี่ทำด้วยความกลัวทำด้วยความเกรงใจ สำนักอย่างนี้เป็นต้น แต่ภายในใจไม่ได้ เข้าสู่วิถีของการปฏิบัติจริงๆจังๆเราก็ไม่ได้รับประโยชน์จากตรงนั้น เพราะนั้นเราทั้งหลาย ที่มาปฏิบัติที่นี่ พยายามใส่ใจ ในการกำหนดใส่ใจรับรู้ ในอารมณ์ที่เราพึงรู้พึงเห็น ตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตื่นจนถึงหลับเนี่ย ทำให้ได้นะ ถ้าตรงไหนที่เขาแต่ขีดตะขวงใจ การกระทำของเขาไม่ได้ไม่ค่อยได้ติดต่อต่อเนื่อง สมัยที่อาจารย์มาปฏิบัติแต่ก่อน ถามว่ามีใจต่อต้านไหม มีใจไม่ยอมรับใน เรื่องของการประพฤติปฏิบัติไหมหรือมีใจในลักษณะที่ว่า ตนเองพลั้งเผลอ ทำอิริยาบถ แบบไวๆเนี่ยมีบ้างไหมมี นะ แต่เมื่อมีแล้วอาจารย์ก็พยายาม ดัดจิตดัดใจหรือพยายามคัดจิตคัดใจของตนเองเนี่ย เข้าสู่แนวของการปฏิบัติ ให้ได้จริงๆจังๆให้ได้มากที่สุด ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์ก็อาศัย ธรรมบทที่หลวงพ่อเล่ามานั่นนะแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเอ่ย หรือบางเรื่องบางราวที่อาจารย์ ประทับจิตประทับใจอาจารย์ก็เอาไว้ใช้เป็นประโยชน์ คราไหนก็ตามแต่ที่อาจารย์อ่อนอกอ่อนใจ หรือคราไหนที่อาจารย์หมดกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติ ไม่เห็นได้เรื่องได้ราวอะไรก็ตามแต่ ธรรมบทเรื่องเรื่องนั้นก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับอาจารย์ได้ นึกถึงได้ก็บริกรรมคิดหนอก่อน เสร็จแล้วก็พยายามทำคล้อยตามที่ครูบาอาจารย์สอน อย่างนี้เป็นต้น อย่างกรณีที่ว่าความเพียรของเราย่อหย่อนความเพียรของเราอ่อนไป ใจมีความคิดต่อต้าน อาจารย์ดูเหมือนว่าอาจารย์ยกตัวอย่างมาแล้ว ที่ว่าเรื่องของบัณฑิตสามเณรที่ บรรลุธรรมที่อายุเจ็ดขวบนะ ที่ท่านเป็น สามเณรอายุเจ็ดขวบ เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตร จำได้ไหม นะ ตอนที่ท่านเข้ามาบวชแล้วนะ ขนาดวันพอได้เจ็ดวัน ท่านออกไปบิณฑบาตพร้อมกับพระสารีบุตร ไปถึงระหว่างกลางทาง ท่านได้พบกับอะไร พบกับชาวนา ที่กำลังคัดน้ำเหมืองน้ำ ลำคลองเล็กๆเนี่ย ไหลเข้านา กำลังขางกำลังไขน้ำเข้านาอยู่ สามเณรบัณฑิตะ ถาม พระสารีบุตรว่าหลวงพ่อ นั่นเขากำลังทำอะไรอยู่ พระสารีบุตรตอบว่า ชาวนาเขากำลังคัดน้ำเข้า เข้านา เพื่อที่จะไปหล่อเลี้ยงต้นกล้านั้น บัณฑิตาสามเณรถามพระสารีบุตรว่ายังไง น้ำนั้นมีใจคลองไหม พระสารีบุตรบอกว่า น้ำนั้นไม่มีใจคลอง บัณฑิตาก็ไม่ว่าอะไร นึกน้อมมาอยู่ในจิตในใจอืม น้ำไม่มีใจคลอง คนเรามีใจ คลองอยู่มีใจรักษาอยู่มีใจอยู่ ก็ไม่ว่าอะไรอยู่ เดินทางต่อไปสักพักหนึ่ง นะ บัณฑิตาสามเณรพร้อมกับพระสารีบุตรไปพบกับอะไร ไปพบกับชาวบ้าน ที่เขากำลังถากถางไม้ กำลังดัดไม้อยู่เพื่อที่จะทำไม้นั้นเป็น คันธนูเอ่ยเป็นลูกศรธนูเอ่ย เหลาไม้ ตรงนั้นแล้วเผา ลนด้วยไฟ แล้วมาดัด ให้ลูกธนูนั้น ตรงดิ่งเลยอย่างนี้เป็นต้นตลอดถึงเอาทำเป็นคันธนู พยายามดัดไม้เหล่านั้นให้โค้งงอ ให้ได้รูปให้ได้สวยอย่างนี้เป็นต้น บัณฑิตาสามเณรก็ถามอีกว่า ชาวบ้านเขากำลังทำอะไรอยู่ พระสารีบุตรก็สาธยายให้ฟังว่าเขากำลังทำ คันธนูลูกธนูอยู่ ถามคำถามเดิมอีกอะ ไม้นั้นยังมีใจคลองอยู่ไหมหลวงพ่อ พระสารีบุตรก็บอกว่าไม้นั้นไม่มีใจคลอง สามเณรก็คิดเหมือนเดิมอย่างที่เหมือนกันเมื่อกี้ ก็เดินทางต่อไปอีก ไปได้สักระยะหนึ่ง ทั้งสองท่านทั้งพระสารีบุตรและสามเณรบัณฑิตะ ก็พบกับชาวบ้าน กำลังถากถางไม้นั้นเพื่อที่จะทำอะไร เพื่อที่จะทำล้อเกวียน ให้วงให้ล้อเกวียนนั้นไปขึ้นรูปเป็นวงกลม บัณฑิตาสามเณรก็ถามอีกว่า ล้อชาวบ้านเขากำลังทำอะไรอยู่ พระสารีบุตรก็บอกว่าเขากำลังทำ ล้อเกวียนตรงนั้นอยู่ เมื่อเป็นเช่นนั้น บัณฑิตาสามเณรถามว่าไม้น่ะมีใจคลองอีกไหมหลวงพ่อ พระสารีบุตรบอกว่าไม้น่ะไม่มีใจคลองหรอกเณร บัณฑิตาสามเณรครั้งที่สามนะคิดได้ว่า ในเมื่อไม้ก็ตามแต่ในเมื่อน้ำก็ตามแต่ ไม่มีใจคลอง แต่มวลมนุษย์ทั้งหลาย สามารถที่จะคัดสามารถที่จะดัด สามารถที่จะดัดแปลงเขาทำอะไรเขา ได้ดั่งใจสมประสงค์อย่างนี้เป็นต้น แล้วตัวของเราล่ะ ดูสิ ขนาดแกอายุแค่เจ็ดขวบนะท่านอายุแค่เจ็ดขวบ บอกว่าตัวของเราเนี่ย มีใจคลองมนุษย์เรามีใจคลองกันทุกคน แต่จะดัดจิตดัดใจคัดจิตคัดใจของตนเอง เข้าสู่ การบำเพ็ญสมณธรรมไม่ได้เชียวหรือ พอบัณฑิตาสามเณรคิดได้อย่างนั้นนะ ยื่นบาตรให้กับพระสารีบุตรเลย หลวงพ่อ นิมนต์หลวงพ่อไปเองนะ เกล้ากับผมขอกลับไป เจริญสมณธรรม อีกซ้ำยังฝากด้วยซ้ำนะ ฝากพูดเล่นกับหลวงพ่อไม่เล่นนะพูดจริงด้วย การไปบิณฑบาตวันนี้ นิมนต์ เอาปลาตะเพียนมาฝากให้ด้วยนะ อันนี้ความหลังอาจารย์คงไม่เล่าถึงขนาดนั้นนะ ว่าความหลังที่ว่าได้ปลาตะเพียนมาเพราะอะไร เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่ประเด็นใน ในพุทธกาลของเรานี้ก่อน นะ เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว บัณฑิตาสามเณรยื่นบาตรให้ พระสารีบุตรก็รับบาตรไว้พร้อมกับนั้นพระสารีบุตรก็ยังยื่น กุญแจให้อีกต่างหาก กุญแจกุฏิของพระสารีบุตร บอกให้พระบอกคุณ บอกให้บัณฑิตาสามเณรเนี่ย ให้ไปเจริญสมณธรรมที่กุฏิของพระสารีบุตร หลังจากนั้นบัณฑิตาสามเณร ก็กลับมา เจริญสมณธรรม ขณะที่กำลังมาเจริญสมณธรรมอยู่นั้น พระพุทธองค์รู้เนี่ย นะ สายพระแสงไปว่าวันนี้ จะมีใครโอกาสได้บรรลุธรรมได้รู้ธรรม อ๋อเป็นบัณฑิตาสามเณรของเรานั่นเอง ที่อยู่ในวัดเชตวันเนี่ย พระองค์มารักษาเลย นะ มายืนเฝ้าอยู่ตรงประตูนั่นนะ นะ ตลอดถึงร้อนไปถึงพระอินทร์ร้อนไปถึงเทวดาทั้งหลายนะ เหล่าพระอินทร์เทวดาทั้งหลาย สั่งเลยใช้เนี่ย จิตหรือว่าใช้ความอิทธิปาฏิหาริย์ของท่านทั้งหลายเหล่านั้น เหล่าเทวดาทั้งหลาย ดึงรั้งไม่ให้พระอาทิตย์ขึ้น ตลอดถึงไม่ให้พระจันทร์ ตกลงไปอย่างนี้เป็นต้น ตลอดถึงเหล่าเทวดาทั้งสี่ทิศ ก็คอยที่มาป้องกันในขณะนั้น ไม่ให้เสียงนกเสียงกาได้ ร้องเสียงดังรบกวนสามเณรน้อยองค์นั้นได้ นี่เป็นต้น จนกว่าสามเณรนั้นเจริญสมณธรรมอยู่ในกุฏิ ของพระสารีบุตร พอสายมานิดหนึ่งพระสารีบุตรไปบิณฑบาตกลับมา พระพุทธองค์ก็อาศัย ความแก่กล้าของการเจริญสมณธรรมตรงนั้น ถามพระสารีบุตรเรื่องเกี่ยวกับอาหาร นะตั้งแต่ต้นว่า นั่นเธอก็ กำลังทำอะไรกำลัง นำอะไรมาอยู่ พระสารีบุตรก็ว่านำอาหารมา คำถามคำตอบเขาเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ การพิจารณาอาหารตรงนั้น บัณฑิตาสามเณรพิจารณาเรื่องของคำสอน คำถามคำตอบระหว่างพระสารีบุตรกับพระพุทธองค์ในเพียงแต่ห้าคำถามเท่านั้น